คุณผู้ชมครับกรณีของที่กกตบอกว่าการกู้เงินอของสามสิบเอ็ดพรรคการเมืองแล้วบอกไม่ผิดเนี่ยนะครับ คุณสมชัยเนี่ยมีการโพสต์ข้อความเพิ่มเติมและมีการให้ดูเอกสารงบการเงินลงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสิบเอ็ดที่พรรคการเมืองทุกพรรคนำส่งกกตภายในเดือนพฤษภาคมหกสิบสองนะครับปรากฏว่าในรายการเงินกู้ดังกล่าวเนี่ยมีสิบหกพรรคการเมืองที่มีการบ่งบอกว่ามีการกู้เงิน
แต่ที่ชัดๆนะฮะ
นะครับ ครับ
รวมพลังประชาชาติไทย
ของคุณ
กู้มาจากบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกันห้าล้านบาท
ครับ
อ่านะก็คือ พรรคไทยรักธรรม
แหม
อืม
เงินกู้ยืมกรรมบริหารพรรค สี่จุดสาม ล้าน
พรรคพลังท้องถิ่นไทย
พรรคพลังประชาธิปไตย ห้าจุดห้า ล้าน
ฮะ
พลังท้องถิ่นไทย หนึ่งจุดสี่ ล้านครูไทยเพื่อประชาชน ห้าแสน บาทประชาธิปไตยใหม่ สี่จุดสอง ล้านชาติพัฒนา
อ่า
สอง ล้าน
ครับ
อันนี้คือพรรคที่เรียกว่าสำคัญสำคัญภูมิใจไทย
อืม
อันนี้เงินยืม
เออ
อันนี้เงินยืมใช่ไหมฮะ
ส่วนเงินยืม
อ่าสามสิบล้านฮะภูมิใจไทย
เงินยืม
เมื่อสักครู่เงินกู้อ่า
ภูมิใจไทยสามสิบล้าน
ชาติไทยพัฒนาห้าล้าน
ฮะ
แหม ใช้เส้นสามสิบล้านก็ได้นะ
เงินพรรคเพื่อไทยก็สิบสามล้านนะ เพื่อไทยก็ยังสิบสามล้านนะ อ้าวเนี่ย
จริงๆใช้เส้นสามสิบล้านก็ได้นะ ยังไงนะคนใหม่ก็โดน
เออ
อ่าคนใหม่ร้อยเก้าสิบ
เออ
แหมไปใช้เส้นสิบล้านนี้ภูมิใจไทยมีเสียวนะ
เออเราใช้เส้นสิบล้านเนี่ยเพื่อไทยก็เสียวนะเนี่ย
เพื่อไทยก็สิบสามใช่ไหม
เพื่อไทยก็สิบสามนะเนี่ยภูมิใจไทยสามสิบมันหน่วยเหนื่อยเลย
เอา พูดแบบนี้ก็เหนื่อยดิ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เนี่ยมันพูดกันโดยหลักเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรหรือพวกเราก็เถียงกันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า มันต้องยืมเงินได้สิ คุณยังไม่ให้ยืมเงินได้เลยได้ไง คือการยืมเข้ายืมออกเนี่ยคือแล้วก็มาตั้งแบบอะไรนะฮะศาลรัฐธรรมนูญบอกอะไรนะอ๋อ
ครับ
ดอกเบี้ยต่ำกว่ากฎหมายไม่ได้เอาเฮ้ย คือไอเราเนี่ยแบบ คุณคุณไม่มีตังค์เผื่อคุณขาดตังค์เดือนนี้คุณมายืมผม สองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมให้คุณแบบไม่ได้คิดดอกเบี้ยเนี่ยผิดเหรอ
คือทั้งหมดเนี่ยนะโดยภาพใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงทางการเมือง
อืม
เออ
ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงทางการเมือง
คือด้วยกฎ
คือทั้งหมดเนี่ยควรจะทำให้โปร่งใสเพราะการทำงานการเมืองต้องใช้เงินฮะ
ครับ อืม
ต้องใช้เงินเขาจะมีวิธีบริหารเงินอะไรก็แล้วแต่
ครับ
สำคัญก็คือว่าไปดูเจตนารมณ์ว่าถ้าเกิดคุณกังวลเรื่องการครอบงำพรรคทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่การครอบงำพรรคหรือไม่
อืม ครับ
การกู้เงินเนี่ยดีกว่าให้กันมิบมิบไหม
ใช่
คืออันนี้อาจารย์วิบอกว่า
คุณเปิดเปิดเผยแบบนี้ดีกว่า
ฮะ
อาจารย์วิบอกว่ายืนยันไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของกกตนะเพียงแต่ว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาที่คัดค้านเนี่ยเออ เออหมายถึงว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปตีความเป็นอีกแบบว่า แม้ไม่มีกฎหมายห้ามแต่ก็ไม่มีกฎหมายอนุญาตให้พรรคการเมืองกู้เงินอันแน่
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
กฎหมายไม่ได้ห้ามนะแต่กฎหมายไม่อนุญาต
ไม่มีแต่ก็ไม่มีกฎหมายไม่ให้กู้เออไม่ได้บอกว่าไม่อนุญาต
เออ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าพรรคเนี่ยมันทำไมคุณต้องมาให้มีกฎหมายอนุญาต อันนี้เถียงกันมาเยอะแล้วพรรคการเมืองไม่ใช่พรรคไม่ใช่รัฐนะครับไม่ใช่หน่วยงานราชการนะ สมมุติคุณเป็น
ไม่
กระทรวงหรือเป็นกรมอะไรเป็นหน่วยงานสักแห่งหนึ่งเนี่ยกฎหมายเขาไม่อนุญาตให้คุณทำเนี่ย
ใช่สิครับ
คุณทำไม่ได้
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดขาดทุนหรือเป็นหนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเงินภาษีประชาชน
อืม
ใช่
ฮะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ว่าเรื่องกู้เงินหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย
ฮะ
ส่วนราชการเนี่ยถ้ากฎหมายมันอนุญาตให้ทำคุณทำไม่ได้
ฮะ
อ่าแต่เอกชนหรือพรรคการเมืองหรือพรรคมาซึ่งมันอะไรเนี่ยมันมันกลับด้านกัน
เพราะเป็นงานปกครอง ถูกฮะ
ถ้ากฎหมายไม่ห้าม
อันนี้เป็นเอกชน
เอกชนถ้ากฎหมายไม่ห้ามเราต้องทำได้
ฮะ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะเหมือนกับคุณบอกว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย มันมีป้ายห้ามจอดรถนี่เราต้องจอดได้
อืม
ใช่ไหมเมื่อไหร่ที่ไม่มีป้ายห้ามจอดรถเราจอดได้มันไม่ได้แปลว่า เฮ้ยจะไม่อนุญาตให้คุณจอดรถสักหน่อยไม่ใช่
ครับ
อันนั้นคือเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเนี่ย แม้ไม่มีกฎหมายห้ามแต่ไม่ กฎหมายอนุญาตให้กู้เงินนี่ผิด
อืม
นะฮะเช่นเดียวกับเรื่องที่ศาลดอกเบี้ยที่ศาลมองว่าผิดวิสัย ซึ่งตามจริงเป็นข้อตกลงระหว่างผู้ทำสัญญาแต่ศาลวินิจฉัยโดยใช้สองประเด็นนี้นำไปสู่การยุบพรรคอนาคตใหม่ เห็นว่าพรรคการเมืองไม่ผิด แต่จริงๆเมื่อคุณวินิจฉัยอนาคตใหม่อย่างนี้แล้วคุณก็ควรวินิจฉัยให้สามสิบทั้งสามสิบเอ็ดพรรคเนี่ย ไม่ผิดทั้งหมดสิไม่งั้นคุณก็ต้องแก้กฎหมายชัดเจนว่าไม่อนุญาตให้พรรคการเมืองกู้เงิน
ครับ
หรือยากก็ต้องกำหนดวงเงินให้ชัดเจนไม่ใช่คลุมเครือแล้วมาให้โทษมหันต์อนาคตใหม่
ครับขณะที่พี่พี่ถึกจะต่อให้จบไหมครับ
อ่า อ่าไม่ไม่ก็คือลอง
โอเคงั้น ผมข้ามไปที่คุณ
เปิดเสียงเปิดเสียงกันนะอาจารย์ปิยบุตรดู
อ่าโอเคอ่าไปไปฟังเสียงอาจารย์ปิยบุตรฮะ
ครับ
ดังนั้นในความเห็นของผมเนี่ยผมเห็นว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ย ไม่ผิดหรอกครับ ไม่มีความผิดเลยนะครับเพียงแต่ว่ากกต.ต้องไม่วินิจฉัยแบบนี้จริงๆกกต.จะต้องวินิจฉัยว่าทั้งพรรคทุกพรรคที่สามสิบเอ็ดพรรคและรวมทั้งพรรคอนาคตใหม่ไม่มีความผิดเลย นะครับแล้วถ้าหากคุณเห็นว่าครั้งเนี้ย มันเป็นปัญหาในอนาคตคุณต้องไปแก้กฎหมายพรรคการเมืองครับแล้วเขียนให้ชัดเจนไปเลยครับว่าต่อไปนี้ไม่ให้พรรคการเมืองกู้เงินหรือถ้าจะให้พรรคการเมืองกู้เงินก็เขียนเอาไว้เลยครับว่าให้กู้ได้กี่บาทห้ามเกินเท่าไหร่นะครับต้องไปเขียนให้ชัดไม่ใช่กฎหมายคลุมเครือคลุมเครือแบบนี้ไม่ชัดเจนแบบนี้แล้วตีความเอาโทษเฉพาะพรรคอนาคตใหม่ส่วนพรรคอื่นๆนั้นไม่เอาโทษผมไม่อยากเห็นพรรคการเมืองใดถูกยุบแบบที่อนาคตใหม่โดนนะครับอันนี้ต้องเข้าใจกันให้ชัดผมเห็นว่าทุกพรรคการเมืองรอดหมดครับเพียงแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นว่าพอกกต.วินิจฉัยให้พรรคอนาคตใหม่เป็นผลร้ายแบบนี้ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นไม่เป็นผลร้ายแบบนี้เนี่ยมันก็จะเกิดการตั้งคำถามถึงบรรทัดฐานของการทำหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องไม่ลืมนะครับว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดนี้ตั้งแต่วันแรกของการทำงานก็ถูกคนตั้งคำถามแล้วเพราะคุณมีที่มาที่เชื่อมโยงไปกับ คสช.เชื่อมโยงไปกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่คสช.ตั้งมาแล้วเริ่มต้นทำงานตั้งแต่วันแรกก็มีปัญหาตั้งแต่การแบ่งเขตเลือกตั้งตั้งแต่การจัดการเลือกตั้งตั้งแต่การคำนวณคะแนนเสียงปาร์ตี้ลิสต์ตั้งแต่การประกาศผลล่าช้าตั้งแต่การไม่มีการตรวจสอบการทุจริตเลือกตั้งตามที่ประชาชนร้องเรียนไปมากเพียงพอนะครับจนมาถึงการยุบพรรคนะครับดังนั้นมันถูกตั้งคำถามมาโดยตลอดนะครับองค์กรอิสระเนี่ยนะครับถ้ามันกลายเป็นองค์กรอิสระที่ไม่อิสระเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดปัญหาวิกฤตการณ์ของบ้านเมืองนะครับอย่าให้ประชาชนคนไทยเขาตั้งคำถามว่าในท้ายที่สุดแล้วองค์กรอิสระจะกลายเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของระบอบประยุทธ์หรือไม่นะครับ
อ่ะนะครับนี่ก็เป็นความเห็นนะครับต่อประเด็นของกกตนะครับแล้วพอเราจะข้ามไปที่ประเด็นของไอลอ
การยื่น
ที่วันนี้เนี่ยเขามีการยื่นเรื่องไปที่เขาเดินไปที่รัฐสภาแล้วก็ยื่นหนังสือต่อคุณชวนหลีกภัยเอ่อเดี๋ยวเราจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามีสัญญาณสดด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ คือประเด็นสำคัญวันนี้เนี่ยที่ไอหรอ
อ่ะมาแล้วนะฮะ
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราเราไปดูภาพบรรยากาศและเสียงกันเลยนะครับ
โอ้โหอาจารย์จรเดินเองเลยเหรอฮะ
ส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยค่ะ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีน้ำดื่มที่สะอาด มีสิทธิ์ที่จะมีอากาศที่บริสุทธิ์ ตอนนี้ทั่วโลกเขาให้ความสำคัญกับสิทธิทางสิ่งแวดล้อม โดยการรับรองสิทธิทางสิ่งแวดล้อมลงไปในรัฐธรรมนูญค่ะดิฉันไม่เข้าใจเลยนะคะว่ารัฐบาลฉบับนี้เป็นบ้าอะไรนะคะ ถึงไม่เขียนรองรับสิทธิทางสิ่งแวดล้อมลงไปในรัฐธรรมนูญค่ะ นอกจากไม่ รองสิทธิทางสิ่งแวดล้อม
เข้ามาแล้วนะฮะ
เอ่อ เมื่อเช้าเนี่ยเออเมื่อคืน ไอลอเนี่ยเขาโต้แย้งกับคุณชวน
อืมอืม
และสภานะที่บอกว่า ไม่สามารถนำเข้าสู่การพิจารณาในวันพรุ่งนี้ เนี่ย คือเขาไปอ้างว่าต้องตรวจสอบรายชื่อก่อน ทีนี้รายชื่อของไอลอเนี่ยมันมีทั้งหมดเมื่อเช้าเนี่ยดูเหมือนจะหนึ่งแสนเจ็ดร้อยสามสิบสอง
หนึ่งแสนกว่าๆแล้วครับครับ
หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสามสิบสอง
ครับ
ไอลอบอกว่า กฎหมายคุณต้องการแค่รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดว่าต้องการแค่ห้าหมื่นชื่อ
อือฮึ
เขารวบรวมมาได้ตั้งหนึ่งแสนกว่าชื่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
จะตรวจสอบอะไรอีกคือ
จะตรวจสอบอะไรอีกคือคุณตรวจสอบยังไงก็ตามแต่เนี่ย
ต่อให้มีผิดพลาดเนี่ยมันจะผิดพลาดถึงครึ่งเหรอ
มันไม่มีทางที่จะต่ำกว่าห้าหมื่น
ครับ
เนี่ยทีนี้ไอ้การที่สภาเนี่ยจะไปอ้างว่าเผื่อกลัวว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ห้าหมื่นนะเดี๋ยวตรวจสอบแล้วมันไม่ถึงห้าหมื่นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้คือกระบวนการกฎหมายนี่มันจุกจิกมากมัน มันตลก มันจะต้องบอกว่าเออเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบมันก็ต้องอาจจะต้องส่งจดหมายกลับมาถามคนลงชื่อทั้งหมดว่า เออคุณได้ลงชื่อจริงหรือเปล่าทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่ชื่อลอยๆนะมันมีชื่อเราลงแล้วใช่ไหม
ครับ
มันมีชื่อมันมีสำเนาบัตรใช่ไหม
มีลายเซ็นกำกับ
มีลายเซ็นกำกับทั้งสองที่เออ
ทั้งสองหน้า ฮะ
เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าไอ้ลายเซ็นอันนี้อาจจะสงสัยไม่เหมือนกัน มันก็ไม่มีทางทั้งแสนชื่อหรอก
ครับ
อืม
มันอย่างมากคุณจะไปสงสัยอะไรเนี่ยคุณมันก็จะมีแบบสองสามพันชื่อ ยังไงก็ตามมันก็เกินห้าหมื่นชื่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายนี้เนี่ยเมื่อมันมาถึงสองเท่าเนี่ยจริงๆมันควรจะเข้าได้แล้ว
ครับ
การเสนอแก้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้มันควรจะเสนอเข้าไปได้
เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์เพราะ
อ่า
ครับ
เนื่องจากว่าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเนี่ยมันมีหกญัตติเนี่ยมันควรจะไปพร้อมกันเป็นญัตติที่เจ็ดไปเลยพร้อมๆกันเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ไม่งั้นแล้ว คุณพิจารณาหกอันนั้นไปเนี่ยเท่ากับว่า ประธานสภาคนที่มีหน้าที่ในการบรรจุเรื่องนี้
อืม
กำลังจะปัดหนึ่งแสนชื่อทิ้งน้ำหนึ่งแสนคนที่ลงเอ่อเข้าชื่อเนี่ยนะทิ้งน้ำไป
อืม พี่ชูผมถามเป็นความรู้หน่อย
แต่อันเนี้ยเป็นสไตล์คุณชวนเจ้าหน้าที่ใหญ่กว่าเจตนารมณ์
คือคือแบบนี้ ถ้าถ้าปัดแบบนี้มันสามเราก็คือต้องไปรอในการเปิดวาระหน้าใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ทันแล้วไงฮะกฎหมายมันแก้ไปแล้วเพราะนั้น
อืม
กฎหมายมันทำแล้วแต่ว่าอย่าง
ประเด็นข้อเรียกร้องของไอลอจะไม่ถูกนำไปพิจารณา
อืม
เว้นแต่จะเอาไปเข้าไปรวมอยู่ใน
ซึ่ง
กรรมาธิการซึ่งมันก็
แต่สสต้องหยิบเอง
สสต้องหยิบเองไง
ฮะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันโอเคมันก็จะมันก็จะใช้ได้แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเจตนารมณ์ของประชาชนคือต้องการให้ร่วมเลย
ใช่
ให้ร่วมโหวตเลยใช่ไหมอ่า
เอาทีเดียวไปเลยเนี่ยอ่า
ครับ
มันจะได้เร็ว
งั้นเพราะฉะนั้น สภาต้องกล้ารับผิดชอบประธานและเลขาสภาต้องกล้ารับผิดชอบเพราะคุณต้อง เชื่อมั่นได้ว่าเขามาตั้งแสนชื่อแล้วเขาตรวจสอบหมดแล้วคุณก็เห็นกระบวนการ
ครับ
คุณก็เห็นประชาชนที่เป็นที่ไปเอ่อเข้าชื่อกันตามที่ต่างๆที่เวลาที่เขาม็อบที่เวลาอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมคือเขาเนี่ย ไม่ว่าจะม็อบหรือไม่ม็อบหรือว่าจะตั้งโต๊ะตามที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าชื่อกันมาเนี่ยมันเป็นเจตนารมณ์ที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมมันเป็นเจตนารมณ์ที่ถูกต้องแล้วคุณกำลังจะบอกว่าเออ
อืม
เจตนารมณ์ประชาชนหนึ่งแสนคนนี่ เอาระเบียบมาก่อน ขอทำตามระเบียบก่อน ยังไม่ได้รับรายงาน
ครับ
<laughs> ปลัดประเทศมาเป็นปลัดสภา
จริงๆแค่ตรวจแค่ห้าหมื่นรายชื่อก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องครบแสนใช่ไหมอืม
ใช่ตามสไตล์คุณชวนเลย อ่าแล้วก็จริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีข้อกฎหมายที่อาจจะใช้สภางดเว้นอะไรได้เพื่อจะรับรองสิทธิ์ของผู้ชุมนุมเอ่อผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมายหนึ่งแสนชื่อ
ครับ ครับ ครับครับนะฮะซึ่งก็
ก็ไม่รู้แหละผมว่าเป็นเรื่องของสภาที่จะต้องทำเรื่องนี้ให้ได้
ครับ
อืม
นะฮะก็เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะฮะไม่ต้องกังวลเลยแม้แต่น้อยเอกสารเนี่ยที่บอกว่าจะไม่สมบูรณ์หรือมีมากกว่าเดิมเนี่ยคือ หนึ่งแสนคนเนี่ยมีปัญหาคุณก็ไล่ไล่ลงมา
ครับแล้วอย่ามาบอกว่าม็อบเสนอเรื่องนี้มาช้า
ฮะ
เอ่อไอรอเสนอเรื่องนี้มาช้าไม่ช้าเลยฮะ
อืม
เร็วที่สุดแล้วเท่าที่
เดือนกว่า เดือนกว่าเท่านั้นเอง
ได้หนึ่งแสนชื่อนี้เร็วมาก
อืม
ฮะภายใต้เงื่อนไขจิปาถะ
ครับ
ต่างๆนะในการเข้าชื่อเสนอกฎหมายนี่ทำว่าเร็วมากหนึ่งแสนชื่อนี่แบบผิดคือใช้อาสาสมัครสองร้อยถึงสามร้อยคนแล้วอะ
อืม
เออ ไม่ใช่ เฮ้ยแต่บางคนเขาเปิด Google Sheet ก็เซ็นได้แสนชื่อแล้วนี่วันเดียว
อันนั้นอันนั้นน่ะถ้าจะวัดอย่างนั้นนะไล่กกตแปดแสนชื่อฮะ
เออ
ภายในอาทิตย์เดียวอะ
ภายในอาทิตย์เดียว กกตไม่เห็นเฉยอยู่เลย
ฮะนั้นเรื่องนี้ผมว่า
อ่ะ
เฮ้ยแต่เชลอาร์จีเขาชัดกว่านะ
สภาเป็นโจทย์ใหญ่นะ ฮะ
การไล่ในเชลอาร์จีเนี่ยมันชัดกว่านะคือเชลมันจะเช็คไง
เชนอ่ะ
อย่างน้อยคุณต้องเชลมันต้องเช็คไงก็คุณมีอีเมล
ฮะ ครับ
คุณมีคุณมีเฟซบุ๊กคุณมีอีเมลอย่างน้อยคุณต้องมี
ใช่ อันนี้ยากกว่าหมอวรงค์เยอะ
เออไม่ใช่แบบ
ยากกว่าไทยภักดีเยอะ
เออยากกว่าไทยภักดีเยอะเลยอืม
ฮะ ครับและไอการเข้าชื่อนี่ของจริงครับคือมีภาระเยอะแยะผู้คนต้องส่งไปรษณีย์ต้องอะไรเยอะแยะฮะมันมีภาระกว่ากันเยอะ
ครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขากำลังเดินเท้าเดินเท้าไปที่รัฐอยู่
ใช่ฮะสองจุดสองกิโลฮะ
นะครับ เรายังคงรอท่าทีจากคุณชวนหลีกภัยนะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยข่าวที่รับมาเนี่ยคุณชวนเนี่ยยังคงถกกับวิปสามฝ่ายอยู่ในเรื่องของกรอบอภิปรายแก้ไขรัฐธรรมนูญค้านรัฐบาลและก็สว
ครับคุณสุทินบอกว่า
ครับ
อืม เรื่องของการที่จะยื่นยติหลักการที่แก้ไข เรื่องวาระแรกเนี่ยนะฮะที่มันจะเข้าประชุมวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ย ส่วนตัวคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปคุยอะไรมากไม่ใช่ผลประโยชน์ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมันเป็นผลประโยชน์ประเทศและสังคมการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องแก้เพื่อสังคมไม่ใช่แก้แล้วสสสวได้หรือเสียเนี่ยไม่งั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลางอนง้อสว ส่วนยติหกฉบับจะผ่านความเห็นชอบในขั้นรับหลักการหมดเลยไหมก็ประเมินไม่ได้ ประเด็นไหนเห็นตรงกันก็ร่วมได้เลยอันไหนที่มีหลักการตรงกัน เช่นยติแก้ทั้งฉบับเนี่ยแก้ทั้งฉบับตั้งสสรทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลควรนำพิจารณาก่อน แต่ถ้าไอ้ยติอื่นๆของฝ่ายค้านนี่ถ้าไม่ผ่าน ก็จะยื่นอีกในสมัยหน้า
อืม
มันยื่นได้ไงฮะ
อืม
เดี๋ยวคุณไพบูลย์ไม่มีสิทธิ์มาอ้างนะว่าเขาชื่อซ้ำกันเลยไม่มี
ครับ
ฮะ
เออ
ส่วนเรื่องกรณีการของของภาคประชาชนนะฮะก็หมายถึงไอรอเนี่ยนะจะเข้ามาเป็นกรรมาธิการคนนอกหรือไม่ส่วนนี้เนี่ยคุณสุทินบอกว่าจะมีการคุยกันในสภาในที่ประชุมด้วยนะฮะเพราะเมื่อศึกษาดูแล้วหลักการใกล้เคียงกันก็อยากให้มาร่วมกันส่วนเนื้อหาสาระก็นำเข้าในยติได้
อืมอืมนะครับเดี๋ยวเรามีเสียงด้วยนะครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปคุยอะไรกันมากเพราะมันเป็นเรื่องของทุกคนต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ผลประโยชน์ของใคร ไม่ใช่ผลประโยชน์ของสสที่สสจะต้องไปขอใคร แต่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ของประเทศ ของสังคม วันนี้เนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญต้องคิดว่าแก้เพื่อสังคม แก้แล้วไม่ใช่ว่าสสจะได้หรือสวจะเสียแต่มันสังคมได้สังคมเสีย ทั้งสวและสสก็อยู่กัน คิดว่าไม่ได้อยู่กันติดยึด อยู่ตลอดไปหรอกอาจจะอยู่คนละแป๊บเดียวแล้วก็ผ่านไป กติกานี้ก็คนใหม่เข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ย เราก็คุยกันเท่าที่คุยกันได้ไม่ถึงกับต้องไป เสียเวลางอนง้อกันอะไรมากมาย นะครับเราคิดว่าทำเพื่อสังคมไม่ใช่ประโยชน์ใคร
คาดหวังไหมคะว่าญัตติทั้งหกฉบับเนี่ยค่ะจะผ่านความเห็นชอบในขั้นรับหลักการในวาระแรก
ผมก็ยังประเมินไม่ออกแต่ว่าเท่าที่เราคิดได้ว่าอันไหนที่มันคิดตรงกัน เป็นส่วนใหญ่ ทั้งฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายฝ่ายค้านเนี่ยเห็นตรงกัน แล้วก็ไปสอดคล้องกับสังคม เพราะว่าอันนี้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะต้องไม่ผ่าน แต่ว่าอันไหนที่มันคิดว่ายังไม่ชัดเจน <coughs> ว่าสอดคล้องต้องกันหรือไม่ ก็มาฟังการพูดกันจาในสภาดูเหตุดูผลกัน แล้วก็ฟังสังคมอีกสักครั้งหนึ่ง ผมก็เชื่อว่าอันนั้นคือแนวทางที่ทุกคนควร ควรใช้เป็นหลักคิด
ก็ยังยืนยันนะครับเนี่ยข่าวล่าสุดเนี่ย
ครับ
ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยยังยืนยัน บอกว่า ห้าหมื่นชื่อเนี่ยต้องตรวจสอบก่อน เอามาแสนก็ต้องตรวจสอบห้าหมื่นชื่อต้องตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่
อืม
คือ จะเอาอยู่อย่างเงี้ยคือแทนที่จะบอกว่าเออมันมีวาระที่แบบคล้ายๆกับว่ามันยกเว้นได้อะไรได้เนี่ยมันไหนๆมันพิจารณาร่วมกันแล้วไง ไม่หาร่วมกันได้แล้วไง
ครับ
แล้วคุณเจยังแบบเออเอาของเขาล่างไปดองอีก
หาช่องได้ไหมล่ะคุณชวนคือปลัดประเทศครับ
เออ <laughs>
ช่วยนิดนึงครับอย่าทำงานเป็นข้าราชการประจำฮะคุณเป็นคุณเป็นคนที่ทำงานการเมืองฮะมันต้องทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ฮะ
ครับ ครับ คือคือไหนๆมันมาทั้งทีแล้วเอาเอาให้มันรวบยอดให้มันเสร็จ
อ้าง เออ
แกไม่ยอมรับเจตนารมณ์เจตนารมณ์คนเป็นคนเป็นแสนเนี่ยแกก็เหนื่อยแล้วครับ
หมดไป
ครับ
ถ้าคิดแบบนี้นะฮะ
ฮะคือ
โอ้
คือกฎหมายเข้าใจว่ากฎหมายแต่จริงๆกฎหมายเข้าชื่อเสนอนี่มันก็ยังไม่ออกไม่ใช่เหรอ
ยัง
ออกออกออกแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วปัญหามันแบบเนี้ย
ออกออกแล้ว
ชอบมากันแบบไอ้แบบแบบเนี้ยคือแบบคล้ายๆกับว่า อะไรก็ตามที่แบบ ขอให้เป็นระเบียบไว้ก่อนน่ะ
อืมอืม
เออ ไม่รู้แหละแต่ผมว่าอันเนี้ยมันจะยิ่งทำให้คนไม่พอใจอย่าลืมว่าคนก็รู้สึกว่าไอ้การเข้าชื่อเสนอของไอลอหรือว่าของภาคประชาชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ระบายแรงกดดัน
เขาก็ทำตามกฎของเขาแล้วเนี่ย ครับ
นะฮะการชุมนุมแต่ละคนเนี่ยนะที่ไปชุมนุมกันของนักศึกษาเนี่ย
อืม
ให้ความสำคัญกับการลงชื่อเสนอกฎหมายตัวนี้มาก
ครับ ครับทีนี้เนี่ยล่าสุดมันก็มีข่าวออกมานะครับว่าเขามีการหารือกันสามฝ่ายใช่ไหมฮะสรุปแล้วคร่าวๆเนี่ยจะได้ฝ่ายละเจ็ดชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนะฮะแล้วก็ในวันสุดท้ายเนี่ยนะฮะน่าจะเสร็จในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ยี่สิบสี่ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการลงมติที่ใช้วิธีการขานรายชื่อรายบุคคลนะครับโดยเขาจะลงมติรับหรือไม่รับเนี่ยทั้งหกญัตติพร้อมๆกันทีเดียวเลยนะครับเพื่อให้ประหยัดเวลาซึ่งเขาคาดว่าจะใช้เวลาลงมติประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
จะพร้อมกันได้ยังไงฮะ
หมายความว่าก็คงคาดว่าอายติหนึ่งคุณ เอ เห็นด้วยไหม มติสองเห็นด้วยไหมมติสามเห็นด้วยไหมเออยติสามยติสี่ยติห้ายติหก
อ่าฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นในรูปแบบนี้นะ
ฮะ
ครับ
คุณวิรัตบอกไว้แล้วว่ายติจะไม่ผ่านหมด
อืม
ส่วนตัวอยากให้พิจารณาหกญัตติพร้อมกันอืม
อืม
และเห็นให้ให้เห็นด้วยกับญัตติของรัฐบาลอืมแต่ก็ ทำนองนั้นแหละ
คือคงอภิปรายพร้อมกันนั่นแหละหกญัตติแต่ว่า
อืม
แต่เวลาโหวตเนี่ยก็ต้องขานทีละญัตติไม่งั้นแล้วจะรู้ได้ไงว่าไหนเอาไม่เอา
คิดว่าน่าจะเป็นวิธีนี้นะถ้ารวมกันเนี่ยคงคงน่าเกลียดคง
อืม ฮะแต่ปกติอย่างที่เมื่อวานอาจารย์วิษณุบอกเนี่ยนะ
คงมันไม่เข้าใจอ่ะนั่นอ่ะ ครับ
การลงชื่อแบบขานชื่อเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ลงคะแนนแบบขานชื่อเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
อืม
ต่อญัตติ
ครับ
ถ้าหกชั่วโมงหกญัตติก็สิบสองชั่วโมง
<laughs> อันนี้เขาตีไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง
ฮะ
ก็ก็เดี๋ยวรอดูว่าว่าจะทำได้รวดเร็วขนาดไหน
ครับ
นะครับ
ก็ อ่ะปิดท้ายขอแถมข่าวนี้หน่อยข้าราชการเกษียณทั้งหลายเนี่ย
เชิญฮะพี่เด็ก อืม
เอ่ออันนี้ตะกี้ควรจะอ่านตอนตามหลังของผมวัฒบเกษียณแต่ เอาตอนนี้ก็ได้ ผมผมติดตาม Facebook ท่านมานานแล้วนะ ท่านทูตรัฐชาญสงครามเนี่ยเป็นอัครทูตที่ อัสตานา อัสตานาคือที่ไหนอ่ะ
ครับ ท่านพูดว่าอย่างไรบ้างเออ
ก็บอกว่า
การเป็นข้าราชการ
การเป็นข้าราชการต้องยึดถือความซื่อสัตย์เป็นสำคัญ ทีนี้ความซื่อสัตย์ที่ท่านทูตตีความ ไม่ได้เหมือนซื่อสัตย์บอกว่าไม่โกงนะ
ครับ
ซื่อสัตย์เนี่ยหมายถึงว่าต้องมีความกล้าที่จะพูดซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และวิชาชีพก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
มีความกล้าที่จะพูดและทักท้วงเมื่อเห็นสิ่งที่ผิดที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของชาติ
อืม
เเรา เราทุกคนผมเข้าใจดีเราทุกคนต้องคำนึงถึงความอยู่รอดทางของตัวเองและครอบครัวความก้าวหน้าชีวิตการงานแต่ถ้าแม้ไม่กล้าทัดทานอย่างน้อยในใจก็ควรตระหนักรู้ว่าอะไรคืออะไรตามวิชาชีพไม่ใช่ต้องคอยแต่สรรเสริญเยินยอเรื่อยไปแม้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมอันนี้คือความซื่อสัตย์นะฮะ
อืม ครับ
ส่วนข้อสองบอกว่าโลกนี้ไม่มีการนำสิ่งผิดๆมาใช้เพื่อการแก้ปัญหาอะไรได้จริง การสนับสนุนในการแก้ปัญหาในสิ่งที่ผิดมีแต่ทำให้บ้านเมืองตกต่ำลงไปการทับทำรัฐประหารเคยแก้ปัญหาอะไรได้ ไม่เช่นนั้นประเทศเราที่มีการทำรัฐประหารมากที่สุดในโลกคงกลายเป็นประเทศที่เจริญอย่างมากไปแล้ว
ครับท่านทูตรัฐบอกว่าอย่างนี้ฮะตลอดหกปีที่ผ่านมาประเทศอันเป็นที่รักของพวกเราตกต่ำลงทุกด้านไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองในแง่เศรษฐกิจนั้นดูได้ชัดเจนจาก
พูดดีๆ ครับ
จี ดี พี ที่ตกต่ำมาตลอดต้นปีธนาคารโลกได้ออกมาระบุว่าอัตราความยากจนของประชาชนไทยพุ่งสูงยิ่งขึ้นตั้งแต่ปีห้าแปดเป็นต้นมาสวนทางกับก่อนหน้านี้ที่เคยลดลงมาโดยตลอด
อืม ครับ
นี่ก็เป็นที่น่าชัดเจนแล้วว่าหากไม่โกหกจนตัวเองจนเกินไปหกปีที่ผ่านมาประเทศชาติของเราเป็นเช่นไร
เมื่อมองความตกต่ำด้านนิติธรรมจริยธรรมธรรมาภิบาลยิ่งน่าใจหายว่าแทบไม่เหลือ
อืม อืม
มีบุคคลในรัฐบาลบางคนมัวหมองบางคนคดีร้ายแรงชนิดที่ไม่มีประเทศอื่นเขามีกันที่บอกว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเป็นแค่วาทกรรมเท่านั้น
ครับ
นึกไม่ออกว่ามียุคไหนที่ประเทศชาติเราตกต่ำมากเท่านี้มาก่อนคือความจริงท่านไม่ได้เพิ่งพูดหรอก แล้วไม่ได้เพิ่งจะมาพูดตอนเกษียณหรอก ผมก็แอบแอบอ่าน Facebook
ของท่านอยู่
มานานแล้วแต่ว่าบางทีผมก็ไม่กล้าแชร์เพราะผมถือว่ายังอยู่ในราชการ
ครับ ครับ
เดี๋ยวท่านซวยใช่ไหม
ครับอ่ะแต่ว่าเป็นว่าเวลาเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าการรัฐประหารที่ผ่านมานั้นนำไปสู่ความสำเร็จหรือความเจริญรุ่งเรืองประเทศชาติได้มากน้อยเพียงใดนะครับหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ Wake Up Thailand วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ